สวัสดีครับ สวน จีระพันธ์ครับ คืนเช้านี้เรามาใส่ปุ๋ยพุทรากัน น้องแดงอินเดีย ลงเอาไว้สามต้น เพื่อลองดูรสชาติ และเจ้าของสวน ลงมือทำเอง ใส่ปุ๋ยด้วย ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป เจ้าของสวนสวัสดีผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอเค
สองกรัมพอค่ะ ระหว่างต้น
สูตรอะไรครับ
สูตรเสมอสิบหกสิบหก
จ้างมาสองอัตรา นั่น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 คุยไปทั่ว แผนกคุยเขี่ยดิน น้องๆเริ่มติดลูกบางส่วน เพราะว่าต้นนี้ออกดอกก่อนชาวบ้านต้นอะไรครับ
แตงไทยค่ะ ปลูกแตงไทยไอ้ต้นพุทรา
ปลูกแตงไทยใต้ต้นพุทรา
ผสมผสาน
ชุดนี้แตงโมนะครับ
แตงโมและแตงไทย
แตงโมและ
แตงไทย
และแตงไทย
ก็เลยกลายเป็นแตงแตงแตง
<laughs> แตงแตงแตง เมื่อคืนฝนตก วันนี้ แรงงานออกมาทำงานสายหน่อย น้องชันโรง ช่วยผสมเกสร ในมุ้งพุทราของเรา